ถอด จากเดิมที่ไม่ผ่าน ทาเคมุระ
Of course you're here.
โอดะภาคโอดะเหรอ อุ้ย โอ้ย ระยะห่าง อยู่ห่างจากดาบของเขาไว้ได้ เพราะมันใช้ดาบเก่งแต่มันใช้ปืนไม่เก่ง เอาดิอ่ะ เอาดิ โอ้ยโคตรแรงเลย เฮ้ย โอ้ย ไวนักเหรอ เฮ้ย เป็นปืนก่อนต้องใช้ปืนไอ้นั่น นี่แรงดี แรงสะใจ กระสุนปลายเกาะกลุ่มมากขึ้น 15% เจาะเกาะ stamina ที่ใช้บวก 25 อันนี้ดีกว่า มาเฮ้ย ตีลังกาตีลังกาเหมือนเดิมตีลังกาไปดิตีลังกาไปดิเอ้า อุ้ย ไม่ยอมแพ้หรอก เราจะไม่ยอมแพ้ โอ้ย ทำไม เล่นลื่นอุณหภูมิดี อุณหภูมิค่อนข้างดีมาก 60 กว่าเองอะ ชิวๆไป
Been on a while. Time for a break.
กอดจึ๊ก ปึ๊บโป๊ะปึ๊บเปลี่ยนอันนี้ก่อน HDR ก่อน HDR เมื่อกี้ก็คือ HDR 10 SC RGB แต่เราจะใช้ HDR 10 PQ นี่ตัวนี้จะชัดขึ้น แล้วก็เปลี่ยนปืนด้วย เอาอันนี้ เปลี่ยนบ้างดีกว่า เปลี่ยนไปเรื่อยๆดีกว่านะ เปลี่ยนนี่บ้างดิ นี่มันดียังไงวะ
Of course you're here.
อุ้ย ไอ้ห่าโคตรแรงเลย โอ้ยแต่โคตรช้า
Stay away from his blade. He will slice you like fish.
แรงไหมล่ะ แรงไหมล่ะ เฮ้ย กระเด็นด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รีโหลดสิครับ มันวิ่งขึ้นไปแล้ว ดูแผนที่เอาดีกว่า อยู่บนหัวเรา มันลงมายัง ลงมาดิ นี่ไง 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 มาดีครับ เฮ้ย กระสุนติดตาม ลงมา โอ้โหแม่งกว่าจะ reload เสร็จปีนึงอ่ะอันเนี้ย ว่านี้ไม่ได้ว่ะมันแรงจริงนะ แต่มัน reload นานนะ เราต้องเปลี่ยน เอา นี่อะไรระดับ3โอกาส critical โมแยกชิ้นส่วนไปเลย critical 3% นี่ critical 3% 12.5 ลดการองศาการดีด การกระจายลบ10อันนี้ระดับ2ไปไม่ต้องมี อันนี้อันเดียวกันปะเนี่ย เหมือนอันเดียวกันเลย เอื้อเฟื้อแต่การยิงโดนเอา เจาะเกาะ ลองไหมไม่เอาดีกว่าเอาอยู่ดีกว่า แรงถีบได้รับผลมากขึ้น จากที่กำบัง เหมือนกันหมดเลย อ๋อมี 3% กับ 6% เว้ย อันอาเวล1ทิ้งไปเลย นี่อันนี้เดี๋ยวก็ต้องแพ้มันก็ต้องมากดใหม่อีกอะ หมาย อันนี้ reload ไปด้วยวิ่งไปด้วยได้ป่าวะ ไม่ได้แต่ว่า reload ไว เออ <laughs> อย่างนี้ดิ reload ไปด้วยไอ้นี่ไปด้วย มาดิครับ มาดิครับ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เอา อุ้ยอ้อย แก
Oda says he fights for the good cause. No, you fight for what is right and true.
เลือด ลดไปซะ
You must stand on your feet.
อุ้ยตายแล้ว อุ้ย หายไปไหนวะ
Beware, he will activate camouflage.
ไอ้ห่ากระสุนหมดแล้ว
Look for breaks behind.
เฮ้ยมันเติมเลือดไปเนี่ย นี่ไง อุ้ยอุ้ยกระสุนหมดเกลี้ยง หมดแล้ว ก็เอาอันเดิมหรอวะ อันเดิมแบบ กระจายเจาะเกาะ แล้วก็ปืนพกอันนี้ใส่ ไม่ได้นะหมดแล้วก็เปลี่ยนอันก็ได้ ปืนนี้ก็จะกลายเป็น นี่3บวก3พัดโดนแน่ อ้อยก่อนโดนเราโดนมันแล้วเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย โห ไหนวะ โอ้ยตาย ยิงดิ ไอ้ห่ากระสุนไม่มี อ๋อกระสุนเหลือ0 0 0 0อ๋อ คงจะชนะได้หรอกกระสุนเหลือ0 0 0 0ไรเฟิล เสร็จมันแน่เลยไม่เหลือหาอะไรเลย นี่แล้วกัน ไม่เหลืออะไรแล้วอะ หนีอย่างเดียวตอนนี้ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เออมันแพ้ปืนนี้ว่ะยิงแล้วแม่งกระเด้งถอยหลังอุ้ยมาแล้ว reload สิ อุ้ยตกใจตกใจ อ้า เป็นไงวะ เฮ้ย อ้อ มาแล้วมันมาแล้วมันปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บมาแล้ว ปึ๊บ มันโคตรเก่งเลยฮะ เฮ้ยมันรีเลือดมันรีเลือด เฮ้ยอยู่ไหนวะ แม่งรีเลือดกว่าจะลดเปอร์เซ็นต์หนึ่งแม่งรีกลับมาโคตรเร็วเลย ดูดิ เฮ้ย อือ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  รีเลือดเปล่า รีเลือดจริงด้วย เฮ้ยล้มเว้ย โดนหนักไงล้มไง โอ้ย เฮ้ยมันไม่โดนนะ อุ้ยมาแล้ว ไอ้หนีไปรีเลือดแล้ว ไหนวะ โอ้ยหลบ โอ้ย อยู่ไหน หนีไปรีเลือดอีกเหรอ ไม่ใช่อ่ะ หายไปเฉยๆอ่ะมันไม่ได้รีเลือดอ่ะ ไหนวะ มาดิครับ เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยรีเลือดแล้ว โอ้โหดูเลือดแม่งรีดิ โคตรโกงเลยฮะ มาแล้วมึงโหดแล้วด้วย สู้เป็นวันนะอย่างเงี้ย อุ้ย หาบั๊กก่อน ไปหนี หนีเร็ว มาแล้วมาถึงหลังแล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ย ไม่ได้ อีกทีนึงตาท้ายถ้าไม่ผ่านก็เดี๋ยวมาดู CPU กันครับ ไปดีอยู่นะของจานแบงค์นะนามสมมุติ ใครมีอุปกรณ์คอมอยากส่งมาให้เทสให้ขายก็ส่งมาทางช่อง YouTube King Cop
Been on a while.
นะครับ
Time for a break.
มีสินค้าได้ส่งมาได้ ตั้งราคามาด้วยนะ
Of course you're here.
Instead, watch the distance.
ไม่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  ไม่
Stay away from his blade. He will slice you like fish.
ไม่ยอมมึงหรอก เกาะ แล้วก็ อันนี้แรงดี ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปมั่วๆมั่วไปก่อนช่วงนี้ เอ้ย ยัง
Oda thinks he fights for the good cause. No! You fight for what is right and true. You must stand on your feet.
โอดะมึงเตรียมเลย โอ้โห โอ้ยตายแล้ว ไม่ผ่าน ไม่ได้ ดูสินค้ากันดีกว่าครับ ไม่ไหวยากเกิน ฝึกก่อน ก็วิ่ง boost Turbo boost เทคโนโลยีไปที่ 4,100 เมกะเฮิรตซ์นะครับ จาก base ที่ 3.6 เมกเอ้ย 3,600 เมกะเฮิรตซ์หรือ 3.6 กิกะเฮิรตซ์นั่นเอง อุณหภูมิอยู่ที่ 57 56 58 ประมาณนี้ ออก ดูสินค้าได้ที่เว็บนะครับ เรามาดู core ดู thread กันด้วยว่าเป็นกี่ core กี่ thread เมนบอร์ดใบนี้ก็ขายสวยด้วย มีใส่แรมได้4แถว ใส่ NVMe ได้ ใส่ SATA SSD ได้ดี CPU เป็น i7 7700 เป็น codename Kaby Lake นะครับ TDP อยู่ที่ 65.0 วัตต์ นั่นเอง Max TDP นะ เป็น Socket LGA 1151 ใช้กับเมนบอร์ด 100-200 ซีรีส์นะครับ ก็คือ Gen 6 กับ Gen 7 ใส่ด้วยกันอย่างนี้ ก็แนะนำเป็น 200 ซีรีส์ก็จะใหม่กว่าหน่อย เทคโนโลยีเป็น 14 นาโนเมตร เนี่ย boost ไป 4,100 ถ้าเป็น Core i9 9900KF ที่เราเคย test ไปจะ boost ไปที่ 4,700 เมกะเฮิรตซ์คิดดูดิ ทำให้ตัว i7 นี้ ก็ไม่แรงเท่า i9 ตัวนั้น แต่ได้เรื่องอุณหภูมิ อุ้ย แต่ว่า i9 นะมัน Gen 9นี่หว่า มัน 8 core 16 thread อันนี้มัน 4 core 8 thread ก็ถือว่า เล่นได้ตามที่เห็นครับ ประสิทธิภาพ ยังคงเล่นเกมได้ แบบเมื่อกี้เลย แล้วก็เรามาดู ตัวสินค้ากัน ว่าสวยขนาดไหน แกะให้เห็นเห็นกันเลยนะ ความสวยงามของสินค้านะ ล้างซิลิโคนอีกแล้ว ให้ดูบอร์ดไปด้วยเลยดีกว่า เพราะเดี๋ยวต้อง test gen อื่น gen อะไรวะ น้องปู นี่ i7 7700 สวยอยู่นะ ตัวหนังสือยังเห็นชัด บ้าน number เป็น X712C943 ตัวหนังสือเห็นชัด กระดองยังดูใสสวย มีรอย นิดหนึ่งรอยหน้า แต่ว่าพื้นยังเรียบเหมือนเดิม โอเคมากเลย ข้างหลังก็ถูกยางลบแล้วก็โอเคเลย จะให้ดูครับ นี่ สวยเลย อุณหภูมิดีด้วย ถือว่าเป็น CPU ที่ยังดีอยู่ ดูกล้อง 3 กัน นี่ i7 7700 ใครสนใจตัวนี้ได้ตัวนี้เลยครับ งานดีนะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปลงขาย ต่อไปก็จะเป็นเมนบอร์ด ถอดการ์ดจอออกก่อนนี่ RTX 3080 ใครสนใจนะครับ ปล่อยเลย สภาพดีเยี่ยมเลย ผู้ติดตามช่องคงเห็นบ่อยแล้วใบนี้ ใช้ประจำมันดี ถอด เสียงดีแลนดีแลนดี ใบนี้ก็สวยมากสำหรับเมนบอร์ด Gigabyte H270 Gaming 3 สวยสวย ไหนหยิบมา test แล้วหยิบมา test CPU แล้วก็เอามาโชว์ซะหน่อยนะ โชว์ตัวว่าสวยขนาดไหน โชว์ตัวกันสักนิดนึง ดูดีเลยใบนี้ ฝาหลังก็สวย นี่ มีเหลืองๆ USB 3.0 Dash up แต่ไม่รู้ความหมายนะ คืออะไร Dash up เนี่ย ข้างหลังนี่มีบุนุ่มๆด้วย ค่อนข้างที่จะพรีเมียมอยู่นะใบนี้ นี่ดูดิ เหลืองๆ Dash up แล้วก็ดูขากัน นี่ สวยไหมครับ ดูดีเลย สล็อตแรมก็มีป้องกันด้วย วัสดุดี มี USB หน้าเคสถึง 2 อันน่ะ USB 3 หน้าเคสทำไมให้มา 2 อันวะ เยอะจัง นะ 30-1 30-2 นี่เผื่อเคสใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ PCI X16 แล้วก็มีอันนี้ก็เป็นตัวยาวนะ แต่วิ่งที่ X4 เขาเขียนไว้ North Bridge 12 South Bridge มีสลัก Gigabyte Gaming แล้วก็ SATA ก็ได้ 1 2 3 4 5 6 6 SATA แล้วอันนี้อันเล็กๆนี่ไม่รู้อะไร มินิเหรอ mini SATA อย่างเงี้ยเหรอ ก็ครบเครื่องอยู่นะ ค่อนข้างครบเครื่องนะใบเนี้ย มีฟุ้งมีฝุ่นก็ขูดๆออกนะครับ ขูดเองนะ เสร็จแล้ว แต่คลิปนี้เป็นเคส เอ้ย ไม่ใช่เคส คลิปนี้เป็นคลิป test CPU นะครับ ตัวนี้ ก็ เสร็จสมบูรณ์ เดี๋ยวไปทำโปรไฟล์ลงขายนะครับ ขอบคุณที่รับชมมากเลยครับ
เหมือนจะหายไป แต่ในใจยังคงไม่ลืม ความคิดถึงยังติดตรึง ยังคงหวนคิดคำหนึ่งถึงเธอ ถึงเธอ